ดีเนื่องจากว่ามีคนบอกว่าต้องไลฟ์ไม่งั้นไอจี ID จะติดเงาไม่หยุดนะคะก็เลย น้องออมแม่น้องออมเรียกแม่คิดถุงคิดถึงเหมือนกันค่ะพี่ขวัญเอาจริงๆไม่ได้ไลฟ์สดอย่างนี้นานมากแล้วอะไม่รู้จะพูดอะไรดีขอไลฟ์ด้วยต้องทำยังไงอะสวัสดีสองหมื่นห้ายคนใช่ปะ ตอนนี้คือสองหมื่นห้าป่ะน้องบอกว่าขอไลฟ์ด้วยเราต้องกดยังไงอ่ะสวัสดีค่ะคนสวยยิ้มเฉยๆก็พอ พูมด中文嘛一点点 Speak English Hi international fans คือคือยังไงนะ <laughs> เดี๋ยวนะเมื่อกี้น้องบอกว่าซ้ายขวาล่าง ก็คืออันที่เท่าไหร่อ่ะมันมีวิดีโอซึ่งตอนนี้ขึ้น99แล้วก็มีคอันนี้คือคำถามปะถ้าเรากดอะไรเข้าไปเดี๋ยวนะอ๋ออันนี้คือคำถามหมออ่มีคนถามว่า หลิงหลิง do you miss lego chicken <c ười> คือหลิงอ่ะให้รอ้อมเข้ามามากเลยอ่ะอันนี้คือหาชื่อฉันที่เป็นวิดีโอบวกหาชื่อใช่ปะมิสไมก็มิสไมก็คือเจ๊เจ๊เคยเห็น ชิคเก้นแค่ครั้งเดียว I only saw it once and I <laughs> I didn't see logo ช right <laughs> ิคเก้นอีกเลยอะเออว่าก็จะบอกว่าคิดถึงก็คิดถึงก็ได้อะเดี๋ยวนะแล้วก็อะไรอีกอะเอง อ้อม,อมช่วย拍煮饭仔系呀今อ刚刚拍完煮饭仔，之后就要讲两句谢对方。เดี๋ยวนะอ้อมส่งคําขอเข้าร่วมไลฟ์อ๋อใช่ต้องเพิ่มคนปะ invite to j o i ป่ะสามหมื่นแล er, 30, 000, ้วสามหมื Hello, everyone. Everyone ่นป่ะเอ่อฮัลโหแต่ก้าสุก系好耐冇 live ง嘅ล零零，คือจริงๆเราเพิ่งเจอกันเมื่อกี้ ข้ามออกมาข้ามเต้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 าเหตุารเอ๊ะเธอรู้ไหมว่าอันนี้เป็นวินาทีประวัติศาสตร์อ่ะใช่เพราะหลิงแทบจะไม่ไลายสดเลยเมื่อกี้เห็นอาโปด้วยสวัสดีค่ะอาโปสวัสดีค่ะพี่อาโปอืม ถ้าไม่มีคนส่งข้อความไปหาพี่แม่มอีกก็คงคงไม่หลายสด <c oughs> ครับผมมีพี่อโปรยูแล้วก็มีมีพี่มยพี่แม็กกี้พี่แม็กวันดีพี่แม็กกี้พี่แ่แกกแขเธอแล้วก็มีเนเน่พี่เนเน่นอันนี้คือคือตอนนี้หลิงอยู่ในรถหลิงไม่รู้ว่าเน็ตมันจะมันจะติดไหมหรือว่าอะไรอะ คือตอนนี้ทุกคนได้ยินหรือเปล่าได้ยินยกขามาบอกอาการคาเตอร์ช่วงหันขาโอ๊นี่แหละก็เลยถือโอกาสมาไลฟ์สดมาเจอทุกคนนะคะใช่ค่ะมีแต่คนพูดว่าอันนี้เป็นวินาทีประวัติศาสตร์เพราะเราอยู่ด้วยกันมาสองปีเราไม่เคยไลฟ์สดได้กันเลย ลายฟู้ที่แปลว่าหลายเป็นคนละเครื่องคนละแอคเคาท์อะไรอย่างเงี้ยวันนี้รายการผ่านผลไปได้ดีเนาะเธอเนาะดีนะสนุกมากใช่สนุกมาเลยแล้วก็รู้สึกอร่อยมากนหนือว่าสีมือท่าับข้าฉันจะดีขึ้นแล้วอโป,อโปชมว่าทำไมสวยกันจัง โอ้ขั้นตอนนั้นน่ะแล้วก็อเออขับซิ่งมากเลยอะ่ะอ้อมไปไหนต่อไป่่ายดีอ่ได้ไหมแถวนี้ ไม่ได้ชุดเลยชุดน่าจะอยู่กับพี่แมวแล้วพี่แมวไม่ได้ให้พี่เหล่งแต่งนี้ไม่ไม่ได้ให้เพราะว่าคองมพี่เหล่งลงสิบหกอมลมส์บสอๆอาของเจเจลงสิบหขาลงสองมีมีคำถามว่ามันมีคำถามเยอะมากเลยอ่ะอืม please speak english we are international fans hi guys hi guys so what are we going to say i have no idea bro oh, sorry. Oh, wait. เมื่อไหร่จะได้นั่งไลฟ์คู่กันเฮ้ยนี่ไงไลฟ์คู่อยู่นี่ไง <laughs> อันนี้ข้างล่างแสซี่มันคิวไลฟ์บ้านฮ่องกองออกัออกข้าวอมเห็นว่าผมเห็นว่ามักำลังกำลังตอบเป็นๆอยู่ผอเหนว่ กอ๋อใช่คือ yeah, คือคือหนึ่งเออกรุ่นที่หลิงชอบมากที่ฮ่องกงอ่ะเขาเขาบอกว่าเหมือนเขา เขาเรียกว่าแหละให้สัมภาษณ์บอกว่าแบบหลิงเว่ยก็ไม่ค่อยมีโอกาสเจอพ่อหลิงไม่อยู่ฮ่องกงอ่ะแบบบอกว่าเออถ้ามีโอกาสก็จะแบบนัดไปกินข้าวแล้วหลิงก็อยากจะแบบว่าแคนซนงานทั้งหมดแล้วก็บินไปฮ่องกงเดี๋ยวนี้เลยโอ my God what's her name เซซิมานเจ้วเจ้โอ้เฮ้ยเหมือนเธอเคยเล่าให้เขาฟังแล้วว่าเธอชอบพี่เขาใช่ไหม คนที่คนที่แฟนแฟนทำโปรเจกต์วันเกิดให้อ่ะจำได้ปะเออเออเออเอเอเจำ,ำได้เขาเป็นนางเอกที่แบบเก่งมากๆแล้วหลิงชอบมากๆเลยอะ่ะเออโอ้ยแล้วก็นั่นแ,แหละก็อ,อยากกลับไป ก็ยอ,อยากไปเที่ยวทะเลอ่ะี่ดิอยากไปเที่ยวทะเลอ่ะอ๋อไปไม่ได้ <c oughs> ไปไม่ไดเลยวั <c oughs> นหยุดวะมีมีก็ขอพี่แมนร่วงหน้าเลยเกียนีนะ สมเก๋เก๋แปลว่าให้ป่ะไม่ใช่สิเอ่อกลับเริดเกิดกะฉันฉันไปกลับต<ห>่างโลกอะไรว้าชื่อว่าเก๋你给我什么 ว่าเกมนีชื่อเหียวคือให้เขาไปเที่ยวกับเธอกับเขาอ๋อคือตอนนี้น้องหอมจะชวนไปเที่ยวทะเลใช่มีนัดเลยนัะเลยเหียวนัดเลยกี่วันกี่วันสามวันสองคืนสามวันสองคืน เดี๋ยวจเจด,ดูวันดย,ยุดให้ติงว่าหลังแ,แฟนมิหรือว่าระหว่างสองระหว่างสองเดืนอนนี้น่าจะมีนะไม่รู้อะถ้าถ้าถ้านัดล่วงหน้ามีน่าจะมีอะไรแหละไปช่วงไหนล่ะไม่รู้หลังแฟนมิสแฟนคอนก็ได้แฟนคอน,น,น,นเดือนเก้า ดแต่แอบพฤศจิกาแพฤศิกาพฤศจิกาเดือนอะไรสิบเอ็ดสิบเอ็ดอ๋อสิบเอ็ดงั้นก็น่าจะได้ช่วงสิบเอ็ดนะอืมโอเคอ่าช่วงสิบเอ็ดสามวันสองคืนฝากพี่แม่มด้วยค่ะ ทุกคนสิเว็ตัง้งแต่มวันที่สิบเอ็เป็นต้นไปฟาร์บบอกพี่แหม่มจะไปสามวันสองคืนคันไม่ต้องฝากเจจัดการเองเจ <laughs> จัดการได้ไม่มีปัญหา, <laughs> าทุกคนผู้จัดการเจเจจัดการเอง <laughs> <laughs> นะเดา แดี๋ยวขอคิวแล้วไม่ไปนีนตีก้นนะนี่ขอคิวแล้วไม่ไปตีก้นนะไป<อ>ไปจริงเขาขับรถไปเลยอะได้สับวันสองคืนเจอเน่เนี่ยตอนนี้สายตาก็คือวกแวกไม่มั่นใจ <c oughs> ไม่อยากไป <c oughs> เจ๊เจดูออก <c oughs> แต่เจ๊เจก็จะมัดมือชอกเพราะว่า 30,000คนเป็นพยานนะไม่ใช่30,000 40,000 30,000. จุดหนึ่ง 30. จุดหนึ่งปะอมันไม่อัปเดตว่าของเขาไม่รู้ว่าของเจ 442. จุดหนึ่งอ่ะ Oh d a ี n d เม n d a อร อ่าเจ๊ครับพูดคำไหนคำนั้นนะคะค่าหนูก็พูดแต่อย่ามาไม่ไม่สบายใกล้ๆวันแล้วกันเขาไม่เขาไม่เคยไม่สบายเลยเธอเอามุกนี้มาจากไหนโอเคโอเคเดี๋ยวจัดการให้เออเออเออไปเปลี่ยนชุดแล้โอเคบายเธอจะรับตอบปะก็จะนิดนึงเดี๋ยวใกล้สุดแล้วแล้วเมื่อไหร่เธอตอบไลน์ฉัน ลายอะไรอ่ะท็อปปอ่เจ้าไก่ย่างหรือชาเขียวอ้องใหม่หรอเธอไม่ตอบไจฉันเลยว่าถ้าจะเอาไก่ย่างหรือชาเขียวไหมเธอไม่ตอบหลิงบอกวไม่เป็นไรครับอ๋อเหรอได้หลิงตอบไปแล้วโอเคโอเคให้กันให้กันนะลาบายบายจุ๊บจุ๊บลับจุ๊บลับไปบายบายบาย โอเคเดือนสิบเอ็ดสามวันสองคืนเดี๋ยวลิงใกล้จะเจอ่อถึงแล้วเดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยวจะบันลฟ์อีกทีโอเคเจอกันบายบาย เดี๋ยวหลิงจะต้องล็อกค,คิวน้องออมด้วยกับแม่ก้อยเพราะคิวน้องออมอยู่กับแม่ก้อยนะคะเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตค่อยว่ากันนะเจอกันบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายเจเจบ๊ายบาย我บ๊ายบาย